สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับสาวนางสาวลาวใต้คนไกลบ้านคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้กินเฝอเฝอลาวพี่น้อง แม่เพิ่นส่งเส้นมาให้แต่ลาวพุ่นเนาะ ฮ้อนๆปรุงปรุงก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่ซอสไปก่อนเนาะ เฝอลาวเฝอลาว บีบมะนาวใส่น้อยหนึ่งพอหอมๆเนาะ ใส่กะปิไป ใส่กะปิจักหน่อยเนาะพอนัวๆ ตามด้วยซอส น้ำตาลมาเนี่ย ต้องใส่ได้ไปไหนน้ำตาลเนี่ย ข้นมาเนี่ย หอมเว้ย บ่ได้กินเนี่ยเฮิงได้ได้เฟอดาวนี่พี่น้องเอ้ย ข่อยเฮ็ดคือเขาเฮ็ดเนาะใส่บะเขือเทศไปพร้อม บ่ทันเคยกินคือกัน ใส่บะเขือเทศ ซีมเบิ่งมาเนี่ย โอ้แซ่บ แซ่บแซ่บ ใส่บักพริกเกี่ยวอีกน้อยหนึงเนาะ ให้มันเผ็ดๆอีกน้อยหนึง กระเทียมอีกน้อยหนึง จังสิได้หอมๆเด็ดผักใส่ เด็ดผักบัวละพาใส่เนาะ ปกติก็กินกับผักอีตูผักข้าวทองแหละพี่น้องแต่ว่ามันบ่มีเนาะ ใส่ผักบัวละพานี่ไปก่อน ฮ้อนๆฮ้อนๆ ใส่ อันนั้นเนาะ ใส่เนื้อไก่ ซีมมั้ง เฮ้ยจับ กินเฟอร์ยำได้ตาตูบยำนั่นได้ข่อยเนี่ย โอ้ใส่บะเขือเทศนี่ก็แซ่บไปจังนึงเนาะพี่น้อง ผักกาดขาว สดน้ำเนาะ อู้แซ่บ <coughs> จนสมัคร หืมเล็ดบักหัวลงไปใส่ มันต้องกินกับไม้ทูเนาะมันจังสิขีบบักทั่วได้ ใบทูมาก่อน กินกับไม้ทู เนี่ย อืม แซ่บ อืม อืมยุ่งก็ได้เนาะ กินผู้เดียวพี่น้องเอ้ยผัวไปเฮ็ดงาน อืม แบบ เดี๋ยวนี้ทันสมัยพี่น้องเอ้ย อยากกินหยัง ก็ฝากมาให้กันได้เนาะ สะดวกสบายตอนไหนเนาะบ่คือแต่ก่อน แต่ก่อนน่ะ สิฝากเครื่องฝากของแต่ที่เมื่อเล่า หรือขืนมาใช่นี่ตรง ขายคนไปคนมาเนาะ ทุกวันนี้เพิ่นมีบริการส่งไปรษณีย์แหละ สำบาย อยากกินหยังก็หาแม่ส่งมาให้เนาะ แบบ อืมผักสุกฮะผักแกะ ผักอันนี้ก็งามงาม ผักบุรพาอ่ะ เป็นตะหยานนี่เด้ งามจนเป็นตะหยานไหม เรียกว่าใส่ปุ๋ยยังมาไหนเนาะ อืม ครับ ตอนเริ่มหายแล้วเนาะ อืม กินเฝอบ่มีผักมันก็บ่แซ่บเนาะ เสียดายมีผักข้าวท้องพวกข้าวทาเนาะ แล้วก็ ผักกะห่อ อืม แบบ ผักสลัดก็บ่มีมีแต่ผักกาดขาว เมื่อกี้ให้กินกับผักสลัดเนาะ เออถ้าเผ็ดหลายแผะ เสียเบิดปาก ให้เผ็ดโผดเนาะ เอาล่ะพี่น้อง เบิ่งคลิปแล้วก็ฝากช่องในเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อพี่น้อง ทางช่อง YouTube สาวลาวใต้konkaiban เนาะและกับเพจสาวลาวใต้คนไกลบ้านเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนสบายดี บ๊ายบาย